ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับผม วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็จะติดตามบ่าวต้อมกับน้องจอยไปสวนมันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ หลังจากเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็ไปขุดมันต้นแต่เช้านะสวนเพิ่นเอาไปเอาไปเบิ่งอากาศก็ดีดีครับอืมครับเดี๋ยวฮอดสวนมันจังจะถ่ายให้เบิ่งอีกนี่ครับทางไปสวนมันเพิ่นเด้อครับโอ้เห็นแต่เห็นแต่หลังแวบๆครับยังบ่ได้ฮอดอยู่ไร่มันเพิ่นเออคักอีหลีครับไร่มันเพิ่น
ไปเมียเฮ็ดผู้เดียว
สบายดี
ไปดี
แม่เซาหยังก่อนนี่
อะ
แม่เซาหยังก่อนลูกสาวเจ้า
นางใหญ่
ผู้ใหญ่น่ะชื่อหยัง
ชื่อนางใหญ่ผู้ใหญ่
นางใหญ่
แม่น
นางใหญ่คือตัวน้อยแท้
จักเนาะ <laughs> ชื่อเพิ่นในนั้นเนาะ
<laughs> โอ้
ชื่อลูกเด้
ตั้งชื่อไว้แต่แรกเลยบ่แต่แต่เกิดเลยบ่นะชื่อใหญ่น่ะ
แต่เกิดเลย
คนแรกเนาะลูกคนแรกลูกสาวคนแรก
แม่น
แต่ว่าลูกสาวเพิ่นก็น่ารักครับ แต่ว่าตัวน้อย คือแม่นี่เนาะน้อยคือแม่เนาะแต่ว่าขาวเนาะขาวกว่าหมู่เนาะลูกสาวผู้ใหญ่เจ้าเนาะ
แม่น
นี่ครับเปิดมันหัวเพิ่นได้หลายกว่าหมู่เด้อนี่บ่
โอ้ก็บ่หลายเนาะ <laughs> น้อยๆนึง
นี่บ่เขตนี่บ่
แม่นล่ะ
เบิดล่ะ
เบิดแล้ว
อืมยังปีหน้ามาแล้วปลูกอีกบ่
แม่น
ปลูกปีละเทื่อบ่
แม่นปีละเทื่อ
ต้องรอน้ำเด้ครับส่วนจะได้เงินเขาเจ้าตัดออกไปแล้วก็เอาไปปั่นอีกบาดนี้ปั่นแล้วก็ตาก ตากจักแดดจังแห้ง
ห้าเดด
ห้าแดดพุ่นน่ะ มันตัวนี้เอาไปหมกกินได้อยู่บ่นี่
บ่ มกบ่ได้
บ่
อันเด้แต่มกได้เด้
โอ้แบบแบบนึงอีกเนาะไปหมกได้นี่ตัวนี้ขายเอาแป้งอย่างเดียวไปเฮ็ดแป้งเฮ็ดไอ้
อืม
แป้งมันสำปะหลัง อืมครับบรรยากาศวิวสวนมันครับพู้นน่ะเดี๋ยวเราจะตามไปเบิ่งไอ้บ่าวต้อมกับน้องจอยอีกครับอ่าฝากติดตามด้วยครับคุณครับวิธีการขุดมันน้องจอยว่าจะได้เงินบ่แม่นง่ายๆเด้ครับนี่เฮ็ดสวนมันนี่คือบ่ใส่หมวกใส่หยังแน่ล่ะสู้เลยบ่สู้แดดเลยบ่บ่ย้านได้ดำเลยตัวนี้นะ
ดำดำเลยเฮ็ดจังได
โอ้ยตัวจะนำเอาได้แต่ละหัวแต่ละหัวเนาะบ่แม่นธรรมดาเด้อครับ
ว่าสิไถกบปีนี้ล่ะ
อืม
เพราะว่า ปีกายบ่บ่บ่เฮาบ่ทิ้งมันว่าเฮาบ่ทิ้งบ่ทิ้งต้นมันว่าแล้วเฮาถ่าให้มันเปื่อยก็สิไถกบ
เออ
แต่บ่คือชาวบ้านเดะชาวบ้านเพิ่น
เผาเอาโลดนะ
นั่นแหล้วก็ยังว่ามันเกษตรคนละ
เกษตรคนละตำราคนละแบบบ่
ตำราเล่ม คนละแต่ว่าตำราเล่มใดเนาะประเทศเราบ่เคยมีเนาะสอนให้เผาแม่นบ่มีแต่แบบว่าห้ามเผามีแต่แบบอันนี้เนาะ
<laughs> อ้าว เผามันก็แปลนก็ง่าย
แหมแต่ความคิดชาวบ้านยังโบราณอยู่
เจ้าเฮ็ดเอาปุ๋ยไปในตัวเนาะเจ้า
แม่นแต่เรามันต้องเอาปุ๋ยต้นมันมันก็บำรุงใบอยู่แล้วเนาะไนโตรเจนเนาะ
นี่ครับเพิ่นก็จะงัดขึ้นจั่งซี้ครับ
แต่ว่ามันก็สิมันสิรกแต่ตอนนี้ล่ะแต่ว่าสิไถ
อืม
มันคาดได้หาเหี่ยวบ่ต้องเหี่ยว
กลบแล้ว เพราะว่าสิเอารถรถมาไถกลบอีก
จะมีไอ้เหล็กงัดไม้งัดเด้เนี่ยถ้าตัวใดงัดบ่ขึ้นมันหลุดมันขาดก็ได้เอ้อน้องจอยก็จะได้นำเอาแล้วบัดนี้แต่ว่ากะดินก็มันก็บ่แข็งปานใดเนาะ
อืม
ดินก็ไคอยู่
รถอ่อนเด้อตรงนี้เราว่าสิปลูกเงาะนี่ล่ะ
โอ้โครงการใหญ่เพิ่นเด้อครับนี่ ค่ะ
กว่าสิ เพราะว่าหน้าดินมันเสียนี่เห็นว่านี่หน้าดินตัวนี้เสียเนาะตอนนี้มันเริ่มเข้าสภาพแล้วแบบว่าเราเอาต้นต้นมันมาใส่แม่นบ่
อืม ครับ
เนาะแต่กี้มันสิเป็นดินขาวๆเนาะ พอเราเอาต้นมันใส่ทุกปีทุกปีมันก็เริ่มกลับมาสภาพเก่า
อืม ตัวนี้ปลูกมาจักปีแล้วนี่
ปีที่สองสามนี่สามปีนี่
อืม
ปีแรกบุกเบิก ปีที่สองนี่สิเข้าปีสามนี่
แต่กี้ก็เป็นไอ้ป่าไม้ป่ารกเลยบ่
ป่า แม่นป่านี่ล่ะแล้วเขาก็บุกเบิกเด้เขาก็ถางถางถาง
อ๋อ
เพราะว่า ก็เลยพยายามปรับหน้าดินนะเห็นมันก็เลยบ่
อืม
บ่เผาบ่หยังเพราะว่าเราต้องการเอาต้นมันได้หลายที่สุดเนาะ
แต่ว่ามันมันพันธุ์เดียวกันกับอยู่ไทยอยู่บ่นี่หัวมันคือบ่คือกันปานใด
โอ้ยสิเอาหยังทางพี่ทางพี่บ่ได้
หัวจะสีบ่คือกันปานใดเด้อครับ
หนึ่งหนึ่งดินเสีย สองเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้มีไนโตรเจนบ่ได้ใส่ฮอร์โมนบ่ได้ยกร่อง
อืม
ธรรมชาติ
คือทุกอย่างธรรมชาติเบิดเนาะ
โอ้ก็ยังดีอยู่มันยังได้เป็นหัวให้อยู่
อืมเห็นบ่นี่จั่งซี้หัวใหญ่นี่
ได้เอาหญ้าอยู่บ่
อืม นี่หัวใหญ่เพราะว่าคันตัวใดมันดินร่วนเนาะ
อืม ครับคุณเหงาใหญ่กับหัวใหญ่เด้ครับ
อืม บ่มันสิอยู่ตามที่ว่าดินดินคันดินมันร่วนเนาะแต่คันเขาสิยกร่องติเนาะ
บ่
อันนี้มันบ่ได้ยกร่องเนาะขุดฝังดินเลย
อืม เออ แม่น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 ตัวนี้แหละเฮ็ดให้มันหัวน้อย
แม่น
ถอนยาก
เพราะ
อยู่ไทยเขาจะยกร่องบัดนี้ซุมื้อนี้เขาจะเฮ็ดง่ายเด้อเอารถ เอารถไถไอ้แล่นพารถเก็บเก็บเอารถเด้
แม่นไอ้รถผาน
เออฝาน
ผานเรายกร่องนะแต่ว่าอยู่นี่มันบ่คุ้มดอก
เออ
หนึ่งเรามายกร่อง ขายมันได้บ่พอหมื่น
<laughs>
ค่ายกร่องก็ห้าหกพันหรอก
โอ้
ใส่เราสิมาใส่ปุ๋ยอีก ปุ๋ยเราก็ต้องใส่อีก
แม่น อันนี้เอาหญ้าอยู่บ่ เอาหุ่นมันอยู่บ่
ใช่ครับ
เอาหญ้าบ่ เอาเสียหญ้าอยู่บ่
บ่บ่ได้หยังเลยตอน
โอ้ ปลูกแล้วก็ถิ่มไปเลย
ปลูกแล้วทิ้งเลย
โอ้ย
ก็ถึงว่ามันธรรมชาติไง
อืม
ก็ถึงว่าแบบ ทานี่แหละนี่ ก็ถึงว่านี่ต้องการให้มันได้จั่งซี้ล่ะ หญ้าแต่ว่าบ่ทันได้มาปีนี้ล่ะถ้าเบิ่งว่าสิยกร่องแล้วก็ สิเก็บเอาต้นมันชาวบ้านแล้วมาใส่ร่อง
อืม
อยากให้มันได้จั่งซี้ล่ะนี่อยากให้มันได้เป็นปุ๋ยตัวนี้ล่ะเพราะว่าเราต้องไถกลบอยู่แล้ว
โอ้ ครับ
เราต้องการไนโตรเจนในดินอยู่แล้วเดะ
ปรับปรุงดินนำเนาะ
อืมปรับปรุงดิน
ถ้าเผามันก็เบิดไปเรื่อยเด้คุณภาพดิน
แม่นก็ว่าอยู่นี่ตำราหนังสือเรียนคนละเล่ม
นี่ครับ วิว สวนมันเพิ่น โอ้ วิวงามคัก
อยู่พี่คันไถเผาป่าคันไถแปลนนี่ถือว่าดี
อืม
ความคิดเขาสิเป็นแบบนั้น มันก็เลยว่ามันคนละเล่มกับตำราที่ เกษตร
นี่แม่เฒ่าบ่นี่
คนละอย่าง ของเขา
ครับ โอ้ ดีเนาะแม่เฒ่าเพิ่นก็ มาออกกำลังกายเนาะครับเนาะ โอ้ มาไอ้เก็บมันซอย
อืมดินดินเสียสร้างมันให้แต่สวนแฟนไว้ก่อน
อืม
นี่ล่ะคนที่เล่นคีย์บอร์ด
อืม
ก็เลยต้องก็เลยก็เลยบ่เผาไงก็เลยแบบเฮาปะไว้แล้วทิ้งไว้เนาะเดี๋ยวเฮาไถกบเลย สิลงผันสามเลย
รถแทรกเตอร์อยู่แถวไอ้ แถวทางไอ้เซโนหลายหลายเด้
มองเฮียนหมองตาซังอ่ะมองเฮียนหมองด่านซัง ด่านตาซังอยู่มหาไชนั่นล่ะเฮียนนั่นล่ะที่เห็นรถแทรกเตอร์คูโบต้าจอดอยู่นั่น
อืม
หาจักหน่อยให้ให้มันแห้ง ถ้ามันอีกจักสามสี่มื้อต้นมันมันแห้งเนาะเฮาไถกบเลย
ครับ
คันมันบ่ทันแห้งเฮาไปไถกบเดี๋ยวมันเกิดขึ้นอีก เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่อีกขึ้น ต้นที่เฮาบ่อยากปลูกเนาะมองที่เฮาบ่ กำลังปรับไนโตรเจนในดิน เพื่อต้องการอยากปลูกเงาะ
ขยันนี่หลีครับบ่าวต้อม เฮ็ดทั้งเครื่องเสียงเฮ็ดทั้ง สวนมัน นาก็เฮ็ดอยู่บ่ว่าปีนี้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
นาก็ได้เฮ็ด ความสามารถรอบโตดีเพิ่น
ดินไกลๆก็ซื้ออยู่นั่นละ หมื่นหนึ่ง
โอ้ มีอีกอยู่บ่มีคนจะขายอีกอยู่บ่
เนี่ยนาทำมัน
ฮะ
แสนห้า
จักหลายปานใด
ไร่ สิบไร่
สิบไร่
แสนห้านี่อยู่นาทำเลยนะแม่นเมื่อเห็นว่าสิเขาบ่ได้ทางกัน
ห้วยสิบไร่แสนห้า เออ คนไทยซื้อได้อยู่บ่
โอ้เดี๋ยวนี้แต่คนเมืองแล้วถามว่าซื้อได้บ่ได้ก็เบิ่งว่าเขาพากันซื้อแล้วมีมีไผเฮ็ดหยังไดเนี่ย
บ่
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวจะไปหาเงินมาซื้ออยู่แถวนี้ก่อนนะหาได้เมียลาวกับข้าเจ้านี่แหม มาปลูกให้อยู่ใกล้ๆบ่าวต้อมนี่บ่ ปลูก สวน สิบไร่แสนห้ามันก็ถือแล้วเนาะ ตกไร่ละหมื่นกว่าหนึ่ง อยู่บ้านเฮาบ่ได้เด้
โอ้บ่ได้
ไร่ละแสน
จักได้บ่ได้ซุมื้อนี้แทบสิบ่มีคนขาย
เออที่มันเบิดล่ะ
ขายอยู่แต่ว่าขายราคาสูงมีแต่ต้องซื้อกับธนาคารเนาะ
ขายราคาแพง อืม มันเข้าจำนองเข้าจำนองธกสเบิดแล้วอยู่ไทย
มีแต่ไปต้องไปซื้อกับธนาคารบ่มีก็ซื้อกับคนส่วนตัวเนาะ
เออ อืม
นี่เงาของปีกายนี่เริ่มเป็นเริ่มเริ่มเป็นอันนี้เป็นเม็ดปุ๋ยแล้ว
โอ้
ยังว่าสิไปกอบเอาอยู่เสียแล้วบ่มีรถอีแต๊กคันมีอีแต๊กก็ ขอกอบเพิ่นมาหมดแล้วนี่คันว่าเฮาสิลงเงาะ เพราะว่าข้อยต้องเฮ็ดปุ๋ยหมักอีก เงาะต้นหนึ่งก็ใส่ตั้งสามสิบกิโลแม่นบ่ล่ะ
อืม
ต่อต้น ปุ๋ยพืชสด โอ้ยมีหัวขาด
ซื้อขี้งัวขี้ควายนะมาใส่
ขี้งัวก็ขี้งัว้
โอ คือใหญ่ครับแต่ครับน่ะ ป๊า
ขี้งัว
ด
เฮาใส่ขี้งัวสามสิบกิโลแม่นบ่แล้วก็ใส่อันอินทรีย์วัตถุอีกสามสิบกิโล
อืม
อินทรีย์วัตถุสามสิบขี้งัวสามสิบแกบเผาไอ้แกบแกบแกบธรรมดาอีกสามสิบอย่างละสามสิบสามสิบสามสิบโลต่อหลุมต่อหลุมก็เบิ่งว่าตอนเฮาไปเผาหรือไปทิ้งต้นมันก็ต้องมันใส่หลายกว่าเก่าอีกก็เลยต้องพยายามสิกอบเอาไปใส่หลุมที่เขาขุดไว้ล่ะ
อืม เออปีแรกมันได้ปีแรกปีสองมันบ่ทันได้เห็นผลปานใดดอกเรื่องไอ้นี่เนาะปุ๋ยเรื่องนี้เนาะ
แม่นมันสิเห็นปีที่สาม
เราต้อง ที่สามที่สี่ไปนะ
แม่นคันเฮาแฮ่งเผาปึ๊บก็แฮ่งเสื่อมไปนะเสื่อมไปปีละน้อยปีละน้อย
ก็คือจั่งไอ้เฮ็ดนานี่แหละเพิ่นก็เขาเจ้าบ่ให้เผาเฟืองตัวเฟืองเด้อซุมื้อนี้เขาเจ้าไถนาแล้วไอ้เกี่ยวข้าวแล้วเขาเจ้าก็ให้ไถกลบโลดเด้
คันบ่ไถกบกับทิ้งไว้จนกว่าเฮามาไถอีกเทื่อนึงมันก็เป็นปุ๋ยแต่อยู่นี่บ่ได้อยู่นี่ต้องเผา
อืม เออ อืม
เขาบ่เผากับคนอื่นเขา
อืม
มันก็ลามมาใส่นาเราคือเก่า
เออ
โอ้
คือเขาต้องเผาถึงเขา
โอ้จั่งซั้นเนาะ
ถ้าเป็นบ้านเฮาเจ้าเผามาล่ามใส่หน้าเนาะว่าเสียเงิน
เฝ้านาไผนามันน่ะ
หน้าหน้าไปหน้ามันบ่ต้องมาหวังนี่นะมองนี่ล่ะมันบ่มีต้นมันนี่เห็นบ่
อืม
ที่ข้อยว่าพอหม้องใดบ่มีต้นมันมาทบหน้าเห็นบ่มันก็ดินขาวจูนพูนหมดเลยนี่ล่ะถึงจะกอบต้นมันเก่ามาใส่ช่องนี้ดิ
ไป
มันยกออกแต่มันหักห่างมันยาว
เออชอบปูด้วยมั้ยจ๊ะที่แล้ว
เดี๋ยวถ้าเบิ่งในโครงการปลูกไอ้ผลไม้เพิ่นนี่แหละครับ เป็นเจ้าแรกเลยเด้ในการปลูกแถวนี้เนาะ
เออเขาต้องกลัวสิว่าอยากปลูกหนึ่งเขาต้องมีเงินเป็นแสน
อืมต้องมีทุนไว้ก่อนเลย
ทุนเป็นแสนเลยแล้วใส่ว่างระบบน้ำ
มัน มันใช้ทุนหลาย
ใส่เอาแค่เอาแค่อินทรีย์วัตถุนี่ก็เมื่อยแล้วจักสิไปหาใส่ต้องจ้างบ้านเฮามันยังมีขายได้ที่เขาขายปุ๋ยหมักเนาะปุ๋ยอินทรีย์เนาะ
อืม แม่นแม่น
หมูหมูต้นมันที่เขาบดขายจังซี่หมูใบไม้หมูอิหยังจังซี่ขายอยู่นี่บ่มีเด้อคันบ่เฮ็ดเอง
อืม
อยู่ลาวนี่ไปบอกว่าอินทรีย์วัตถุแล้วโลด
เฮ็ด ใครอยู่เพิ่นยังแข็งแรงอยู่ ยังลุยงานได้หลายปีอยู่ดอก
บ้านเฮายังมีใบทันสาขายแม่นบ่ใบต้นทันสานี่กำลังสูแพงเนาะมีแต่คนต้องการเนาะใบต้นทันสา
ต่อไปจะได้ย้ายออกมาอยู่ไอ้สวนไปแล้วบัด
ง่ายอยู่
แห่งวิวงามครับครับพุ่นน่ะ
แต่ว่าสิ
ติดภู โอ้งามงาม
ปีนี้ว่าสิลงผันสาม ลงผันสามไถกบ พอลงผันสามไถกบแล้วก็เอาชาวบ้าน เอาต้นมันชาวบ้านทิ้งแล้วมาทิ้งลงนี่ละช่องไหนที่ว่ามันดินมันขาวเนาะ ปีละน้อยปีละน้อยเฮ็ดไปทุกปีทุกปี
อืม อ่าสำหรับคลิปไอ้ติดตามบ่าวต้อมน้องจอยมาเบิ่งไอ้สวนมันก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family ด้วยเด้อครับ มีหยังก็คอมเมนต์มา หากัน ไปแล้วเด้อบ่าวต้อม
ครับครับครับ
ครับผม